สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามหนุ่มกัมพูชานะครับ วันนี้ก็หนุ่มกัมพูชาได้มาทำคลิป สูตรหวยตารางมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ครับผมมาไวลงไวนะครับ นี่งวดก่อนหน้าโน้นนะครับงวดวันที่2เดือน5นะครับ ครับผมเข้าชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ ครับ ถัดมาก็งวดวันที่16เดือน5ไม่เข้านะครับนี่เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ครับผม ต่อลงมาก็เมื่อวันที่1นะครับมิถุนายนนะครับ งวดนี้ก็เข้า งวดนี้ก็เข้านะครับผม ครับ เข้าโต๊ดนะครับเข้าโต๊ดบนนะครับแล้วก็ชุด2ตัวที่จับไว้ก็ เข้าตรงๆนะครับ72นะครับข้างบน ครับผม ครับ ถัดมาก็ ที่หนุ่มกัมพูชาทำล่วงหน้าไว้นะครับ ครับผม วันที่16นะครับกำลังจะมานะครับ วันนี้หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำมาแล้วนะครับมาฝากเพื่อนๆเอาไปจับไปเก่งกันดูนะครับ ครับผม ครับสถิติในตารางนะครับ ครับ งวดวันที่1ครั้งนี้ก็เป็น วันที่16นะครับ ครับผม ชุดในตารางนะครับมีประมาณนี้นะครับ2 3 8 9 4 1 5นะครับ ชุดในตารางนะครับหนุ่มกัมพูชาก็ทำการจับ ครับชุด3ตัวมาฝากเพื่อนๆนะครับมีประมาณนี้นะครับ895 894 213 214นะครับ เบิ้ลห้ามก็มี242นะครับผม ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับ ถัดลงมาข้างล่างก็ ชุด2ตัวบนล่างไปกลับนะครับ ครับหนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำการจับ ตามที่หนุ่มกัมพูชาชอบนะครับผม ครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ผิดถูกก็กราบขออภัยด้วยนะครับความจริงกับความเชื่อมันต่างกันนะครับผม ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่งมาดูเพิ่งมาติดตามนะครับผม ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มกัมพูชาได้ทำคลิปต่อๆไปมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับผม ครับฝั่งนี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำล่วงหน้าไว้นะครับ ทำล่วงหน้าไว้เดี๋ยวรอรางวัลออกเดี๋ยวมาทำเพิ่มเติมให้นะครับ ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ผิดถูกก็กราบขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ